ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube และชาวเพจ Facebook ทุกคนทุกท่านนะครับ อ่ะ ขอรับท่านผู้ชมมา พบกับ ช่างทรายนะครับ นี่นะครับมาดู กำลังทำการ ต่อสายไฟนะครับ อันนี้แบบ ต่อแบบสดๆนะครับ <laughs> ไม่ยอมถอดสายออกก่อนนะครับ นี่มีไฟอยู่นะครับ ก็บอกว่าการไฟฟ้าเก่านะครับนี่ อันนี้ก็รถกระเช้านะครับ รถกระเช้าสักช่างก๊อฟนะครับนี่ ก๊อฟแมคโครซิ่งนะครับ อือ เอาลิ้นแตะดูครับ ช่าง <laughs> เอาลิ้น นี่ครับ เสียบเข้าไปครับ นี่ อือ สุดยอดจริงๆนะครับ สมกับการเป็นช่างจริงๆนะครับ นี่ มืออาชีพ ก็จะสั่นๆนิดนึงครับไม่ ไม่ใช่อะไรครับไม่ได้ถอน <laughs> มือก็จะสั่นๆนิดนึงครับไม่ได้ถอนนะครับ <laughs> ไม่ต้องพันเทปกาวลงลูกพี่ <laughs> นี่นะครับพันเทปกาวครับ เย่ทำอะไรแบบหวาดเสียวมาก อืมเรียบร้อยครับ นี่ อ้าวเรียบร้อยรถรถกระเช้าลงได้ <laughs> วันนี้ก็ลงงานสายมากครับวันนี้ ย้ายแคมป์ครับอู้ นี่นะครับเจ้าเกิร์มสึ พี ซี สองร้อย ก็ เข้ามาทำเมื่อวานนะครับนี่ อยู่ใกล้ๆกันนะครับ เอาโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บายบายครับสวัสดีครับ